หยุดงอแงได้แล้วครับ ถึงคุณร้องไห้ให้ตายยังไง มันก็ไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตแทนคุณได้หรอก คุณโตแล้วถึงจะเจ็บปวดแค่ไหน สุดท้ายชีวิตมันก็ต้องไปต่ออยู่ดี มันอาจจะฟังดูใจร้ายนะฮะ แต่ที่ผมพูดแบบนี้ได้เพราะผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนแล้ว จุดที่ร้องไห้ทุกคืนนั่งโทษทุกอย่างรอบตัว ทำไมเขาไม่เข้าใจเรา ทำไมโชคไม่เข้าข้างเราบ้าง จนถึงวันหนึ่งผมก็รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับการรอให้ใครบางคนหรืออะไรบางอย่างมาเปลี่ยนชีวิตของเราให้มันดีขึ้น เพราะผมเริ่มทำชีวิตของตัวเองให้มันดีขึ้นได้ ก็มีหลายๆคนมาปรึกษา และมีหลายคนเลยที่เล่นท่าสบายเอาปัญหาของตัวเองมาโยนให้เราซะงั้น ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ประโยชน์อะไรกับเขาเลย อยากหาเงินให้ได้เยอะขึ้น แต่ตัวเองขอไม่ทำอะไรนะ ขอนั่งอยู่เฉยๆแบบสบายๆ แล้วก็นั่งถามคำถามเดิมๆซ้ำๆกับผม ทั้งๆที่ผมเชื่อว่าทุกคนต่างก็รู้คำตอบในใจอยู่แล้ว เพียงแค่ไม่อยากลงมือทำก็เท่านั้นเองผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันอาจจะฟังดูใจร้ายนะครับ แต่คุณต้องยอมรับให้ได้ว่าในชีวิตจริง มันไม่มีใครสามารถมาช่วยชีวิตของเราได้ตลอดไปหรอกครับ ขนาดพ่อแม่พี่น้องของเรายังไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตเลยจริงไหม และถ้าเป็นคนอื่น คนที่ไม่รู้จักคุณ พวกเขายิ่งไม่มีความจำเป็นอะไรใหญ่เลยที่ต้องมารับผิดชอบชีวิตของคุณ รวมถึงครอบครัวของคุณด้วย เพราะพวกเขาทุกคนต่างก็มีภาระหน้าที่ปัญหาที่แสนน่าปวดหัวที่พวกเขาต้องแบกรับด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นหยุดงอแงได้แล้ว การยืนด้วยขาของตัวเองผมว่ามันสบายใจที่สุด คุณว่าอย่างนั้นไหมครับ?